อีกาลายและอีกาคอแหวนต่างกันอย่างไร จากตอนที่แล้วที่หลาย ๆ ท่านอาจจะสับสนจากความที่หน้าตาใกล้เคียงกันมาก ๆ ของอีกาลายและอีกาคอแหวนพ่อบ้านก็เลยถือโอกาสมาอธิบายความแตกต่างของสองชนิดนี้ ในเรื่องของลักษณะลวดลายสำหรับอีกาคอแหวนมีขนสีขาวคลุมที่รอบคออย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่อีกาลายจะมีสีขาวเน้นไปอยู่ที่บริเวณช่วงท้อง แต่ในขณะเดียวกันทั้งคู่ก็มีขนท้ายทอยที่เป็นสีขาวเช่นเดียวกัน แต่ขนสีขาวที่ท้ายทอยของอีกาคอแหวนจะมีมากกว่า และเป็นแถบกว้างกว่าอีกาลายในส่วนของถิ่นที่อยู่อาศัยอีกาคอแหวนอาศัยอยู่บริเวณประเทศจีนฮ่องกงเวียดนามและไต้หวัน โดยมักจะพบอยู่ตามเขตเกษตรกรรมชานเมือง ในขณะที่อีกาลายสามารถพบได้ทั่วไปในทุ่งหญ้าสวานาและเขตพื้นที่กึ่งทะเลทรายในทวีปแอฟริกา ในส่วนเรื่องของความเฉลียวฉลาดแน่นอนว่าทั้งคู่เป็นอีกาและความฉลาดก็ไม่ได้ด้อยไปมากกว่ากันเลย ตลอดจนสามารถเลี้ยงในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายได้ทั้งคู่ เช่นเดียวกับที่พี่เก๋าทำอยู่ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลส่วนหนึ่งจากนิวคูด้วยครับ และนี่ก็คือคำตอบของคำถามที่ว่า